วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันพุธและพฤหัสบดีนะอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนนะครับเจอกันได้เป็นประจำผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับแห่งนี้เลยนะครับคุณผู้ฟังถ้าไม่อยากจะพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนี้ไม่ยากเลยนะก็เพียงแค่นะ นะกด subscribe นะครับไปที่ YouTube ของ RMUTP Live เนี่ยกด subscribe นะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดรายการโปรดของคุณผู้ฟังนะครับที่ได้ติดตามรับฟังกันกับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินม่านจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับก็ยังคงมีเรื่องราวนะเกี่ยวกับวิทยาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับทั้งไทยและต่างประเทศนะครับอยู่ในรายการนี้นะรายการวิทย์ดีเด็ดเลยนะครับ สำหรับเรื่องราวของวิทย์ดีเด็ดวันนี้ครับวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังมีเรื่องราวจากกระทรวงศึกษาธิการครับเดินหน้าสร้างภูมิคุ้มกันยุคดิจิทัลสู่เยาวชนพร้อมกับเคลื่อนผ่านคณะอนุกรรมการกรอโคดดิ้งแห่งชาตินะฟังดูแล้วมีความน่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องราวของการสร้างภูมิคุ้มกันนะนะในช่วงของยุคดิจิทัลสู่เยาวชนนะครับ นะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวได้ฟังกันครับในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับนะวันนี้มีเรื่องราวจาก นะแพลตฟอร์มของ Google นะคุณผู้ฟัง นะซึ่งเป็นเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นเนี่ย เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะเพิ่งผ่านมาแบบหมาดๆเลยสดๆร้อนๆเลยนะครับ นะสดๆร้อนๆเลยนะคุณผู้ฟังนะว่านะคุณผู้ฟังเคย นะก็น่าจะใช้ Google กันนะครับหลายต่อหลายครัวเรือนหลายต่อหลายบ้านเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยในเรื่องราวเกี่ยวกับ Google นะครับวันจันทร์ที่ผ่านมาสังเกตไหมครับว่า นะพอ คีย์ว่า Google เข้าไปปุ๊บเป็นไงครับ มันจะมีเรื่องราวของนะ มันจะมีเรื่องราวของสัญลักษณ์นะครับ ที่มันจะเป็น ปรากฏอยู่บนหน้าของเว็บ Google ก่อนที่เราจะพิมพ์ค้นหาข้อมูลนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะครับนะมันจะมีเรื่องราวของการขึ้นตราสัญลักษณ์อย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องราวของชามตราไก่จากลำปางครับคุณผู้ฟังซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่า Doodle นะคุณผู้ฟังนะฮะเมื่อจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ฟังที่ Google ขึ้น Doodle นะขึ้นตัวสัญลักษณ์เป็นรูปชามตราไก่จากลำปางเดี๋ยวได้มาฟังกันครับในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับวันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปพบกับเรื่องราวของฟาร์มแนวตั้งครับคุณผู้ฟัง ฟาร์มแนวตั้งเป็นเทคโนโลยีการทำ อ่าการทำเกษตรทางเลือกใหม่เลยนะคุณผู้ฟังซึ่งตรงนี้นะครับมีหลาย หลายประเทศเลยนะที่ มีเรื่องราวของการทำ ฟาร์มแนวตั้งตรงนี้อยู่แต่ข้อมูลรายละเอียดที่น่าสนใจตรงนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวได้ฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกครับช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง มาถึงช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับนี่คือรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันพุธและพฤหัสบดีนะครับสัปดาห์ละสองตอนแบบนี้ผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้นะครับกับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับมีเรื่องราวจากกระทรวงศึกษาธิการเดินหน้าสร้างภูมิคุ้มกันยุคดิจิทัลสู่เยาวชนครับพร้อมขับเคลื่อนผ่านคณะอนุกรรมการกรอ Coding แห่งชาติครับคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับร่วมกับนายจรรัตนเวโรจน์ครับคุณผู้ฟังนะชื่อนี้นามสกุลนี้คุ้นๆนะครับท่านเป็นนายกสมาคมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทยและประธานสมาคมเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้เท่าทันดิจิทัลเทคโนโลยีครับหรือว่า ดีเทค นั่นเองเดินหน้าสร้างภูมิคุ้มกันยุคดิจิทัลสู่เยาวชนพร้อมขับเคลื่อนผ่านคณะอนุกรรมการกรอ Coding แห่งชาติเพื่อเสนอคณะกรรมการ Coding แห่งชาติต่อไปครับตรงนี้ครับนายภูมิสันเสนีวงศ์ณอยุธยาที่ปรึกษารัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชในฐานะประธานอนุกรรมการประชาสัมพันธ์ Coding แห่งชาติเนี่ยบอกว่า นายจรรัตนเวโรจน์นะครับจะเข้ามาร่วมเป็นภาคีเครือข่ายสร้างภูมิคุ้มกันในยุคดิจิทัลนะแก่เยาวชนผ่านรูปแบบต่างๆนะครับสำหรับ Digital Literacy นะทักษะ ความเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลหรือทักษะในการนำเครื่องมืออุปกรณ์และเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสื่อสารการปฏิบัติงานและการทำงานร่วมกันหรือใช้เพื่อพัฒนากระบวนการทำงานหรือระบบงานในองค์กรให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงสุดซึ่งทักษะดังกล่าวครับครอบคลุมความสามารถสี่มิตินะอย่างเช่นการใช้ นะครับแล้วก็เข้าใจ นะการสร้างแล้วก็ รวมไปถึงเรื่องราวของเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับคือพูดง่ายๆนะมีอยู่ด้วยกันสี่มิติเลยก็คือการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะก็คือ use นั่นเองนะครับเข้าใจเทคโนโลยีดิจิทัลหรือ understand นะฮะแล้วก็การสร้างเทคโนโลยีดิจิทัลหรือ create นะครับคุณผู้ฟัง แล้วก็อีกหนึ่งมิติเลยที่สำคัญก็คือเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลนะหรือ access นั่นเองนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยจะดำเนินงานนะครับโดยจะดำเนินงานเนี่ยผ่านคณะอนุกรรมการกรอ Coding แห่งชาติเพื่อเสนอคณะกรรมการเอ่อคณะกรรมการ Coding แห่งชาติต่อไปนะครับอ่ะพูดถึงเรื่องราวของการสร้าง ภูมิคุ้มกันนะครับในยุคดิจิทัลสู่เยาวชนนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะเพราะว่าเยาวชนเนี่ยนะครับเป็น เยาวชนเนี่ยพูดถึงคำว่าเยาวชนก็จะนึกถึงเรื่องราวของเด็กนะครับแล้วก็ นะเด็กแล้วก็กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มวัยรุ่นนะครับซึ่งถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยนะคุณผู้ฟังนะครับว่ามันจะไปทิศทาง ใดนะครับถ้าไปในทิศทางที่ดีก็ถือว่านะเป็นสิ่งที่ ดีเป็นสิ่งที่ดีงานเป็นสิ่งที่เหมาะสมแต่ถ้าเกิดไปในทางที่ไม่ดี นะครับนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโดยเฉพาะถ้าไปในทางใช้เทคโนโลยีเนี่ยไปในทางที่ไม่ดีตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นเช่นไรนะครับก็อยู่ขึ้นอยู่กับนะครับ กลุ่มที่ นะเกี่ยวข้องกับการสร้างภูมิคุ้มกันยุคดิจิทัลเนี่ยสู่เยาวชนเนี่ยนะครับว่า จะ สร้างสรรค์นะครับจะออกแบบนะครับ จะออกแบบจะสร้างสรรค์ออกมาเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็เป็นเป็นที่เป็นสิ่งที่สำคัญในทุกๆภาคส่วนเลยนะครับสำหรับเรื่องราวของ นะการ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับในยุคดิจิทัลนะสู่ประชาเออสู่เยาวชนนะคุณผู้ฟัง นะครับ ก็เพื่อที่จะนะนำ สร้างความเขาเรียกว่าอะไรฮะสร้างความเข้าใจนะครับแล้วก็สร้าง ทักษะนะทักษะนะคุณผู้ฟังในการนำเครื่องมืออุปกรณ์และก็เทคโนโลยีดิจิทัลที่มีอยู่ในปัจจุบันหรือว่านะอาจจะไปถึงอนาคตข้างหน้าเลยนะคุณผู้ฟังมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับในทางด้านในเรื่องราวของการสื่อสารการปฏิบัติงานรวมไปถึงการทำงานร่วมกันนะครับหรือว่าใช้เพื่อพัฒนากระบวนการทำงานหรือระบบงานในองค์กรให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองผ่านสี่มิติที่ผมได้เล่าไปก็คือใช้เข้าใจ สร้างแล้วก็เข้าถึงนะครับตรงนี้สี่อย่างนี้เป็นสิ่งที่นะครับสำคัญอย่างยิ่งที่จะได้ปลูกฝัง ตั้งแต่ นะครับเด็กและเยาวชนเลยนะอ่ะนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับในเรื่องราวของกระทรวงศึกษาธิการนะครับเดินหน้าสร้างภูมิคุ้มกันยุคดิจิทัลสู่เยาวชนพร้อมขับเคลื่อนผ่านคณะอนุกรรมคณะอนุกรรมการกรอโคดดิ้งแห่งชาตินั่นเองครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าครับวิทย์ทั่วไทยมีเรื่องราวครับนะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะหมาดๆเลยนะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับกับนะเว็บไซต์ของ Google นะครับได้ขึ้น Doodle ชามตราไก่จากลำปางหรือพูดง่ายๆก็คือขึ้นสัญลักษณ์ภาพออกมาเป็นรูปชามตราไก่จากลำปางนี่เองนะครับนะขึ้นมาด้วยสาเหตุใดนั้นเดี๋ยวได้ฟังกันต่อเลยในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับไปฟังกันเลยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย กลับเข้าสู่วิทย์ดีเด็ดครับคุณผู้ฟังในช่วงนี้ช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับมีเรื่องราวนะพบกันนะครับเป็นประจำแล้วก็ติดตามรับฟังกันได้แบบนี้นะครับทุกวันพุธและพฤหัสบดีในนะในช่วงเวลานะครับการอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนแบบนี้ผ่านทาง YouTube RMUTP Live นะครับกับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นนะครับในเมื่อฟังแล้วนี่มีข้อติชมรายการหรือว่าอยากให้ผมนำเสนออะไรนะครับบอกกันเข้ามาได้เลยนะผ่านทาง Facebook Fanpage ของ RMUTP Live นะครับมีเจ้าหน้าที่รอทักแชทกับคุณผู้ฟังอยู่นะครับนะแต่แต่ถ้าเกิดว่าไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดนะครับของ RMUTP Live นี่ไม่ยากเลยนะอย่าลืมเข้าไปนะครับที่ YouTube ของ RMUTP Live เนี่ยเสร็จปุ๊บก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะแล้วอย่าลืมไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณผู้ฟังเพื่อไม่พลาดรายการโปรดนะครับของคุณผู้ฟังเองนะครับจากรายการของ RMUTP นะ RMUTP Live นั่นเองนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะครับมีเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองเลยนะคุณผู้ฟังนะครับซึ่ง Google ครับคุณผู้ฟังได้ขึ้น Doodle หรือขึ้นสัญลักษณ์ภาพออกนั้นในวันจันทร์ที่ผ่านมาวันนั้นเลยก็คือขึ้นเรื่องราวของชามตราไก่จากลำปางครับคุณผู้ฟังนะซึ่งเป็นรูปวาดไก่พร้อมด้วยดอกโบตันและใบกล้วยครับคุณผู้ฟังก็คือภาพ Doodle ที่ปรากฏในหน้าแรกของ Google เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับนอกจากเป็นภาชนะที่อยู่คู่คนไทยมานาน หกสิบห้า ปีแล้วนะคุณผู้ฟังชามตราไก่จากลำปางยังเป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับที่ได้ขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มาครบ เก้า ปีแล้วด้วยครับคุณผู้ฟังซึ่งตรงนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองนะคุณผู้ฟัง Google ครับจัดทำ Doodle ฉลองครบรอบ เก้า ปีในโอกาสที่ชามตราไก่นะครับลำปางเนี่ยนะหรือชามไก่ลำปางเนี่ยโดยสมาคมเครื่องปั้นดินเผาลำปางครับได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ นะครับจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับโดย Doodle นะครับ ในเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองแสดงเป็นคำว่า Google ผ่านลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ของชามไก่ก็คือรูปวาดไก่พร้อมด้วยดอกโบตันแล้วก็ใบกล้วยด้วยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับคุณสารณีบุญยฤทธิ์ธงชัยครับ ท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาด Google ประเทศไทยเนี่ยบอกว่าเป็นอีกครั้งที่ Google ประเทศไทยได้มีโอกาสร่วมอนุรักษ์ศิลปะและเชิดชูผลิตภัณฑ์ไทยที่มีเอกลักษณ์อย่างชามไก่ลำปางเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์คู่เมืองลำปางด้วยการเฉลิมฉลองผ่าน Doodle ในหน้าแรกของ Google Search นะครับซึ่งสามารถชม Doodle นี้ นะซึ่งคุณผู้ฟังก็คงจะได้รับชมกันไปนะฮะรับชม Doodle นี้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เนี่ยตลอดทั้งวันนะครับตลอดทั้งวันจันทร์ที่ผ่านมาเลยนะคุณผู้ฟังซึ่งตรงนี้ครับชามไก่ลำปาง อยู่คู่กับวิถีชีวิตชาวไทยมาเนิ่นนานถึงหกสิบห้าปีเลยนะด้วยการใช้เป็นภาชนะสำหรับใส่อาหารนะครับอย่างเช่น ก๋วยเตี๋ยวข้าวต้มแล้วก็อาหารประเภทต้มนะและถือเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาที่เป็นเอกลักษณ์ของลำปางครับคุณผู้ฟังมีความแข็งแรงทนทาน ผลิตโดยใช้ดินขาวลำปางผสมกับดินดำรวมไปถึงเทคนิคการปั้นเผาและยังมีลวดลายวาดเฉพาะถิ่นที่โดดเด่นครับซึ่งกว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ยอดนิยมจนถึงปัจจุบันก็มีการพัฒนาหลายหลายต่อหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับซึ่งแรกเริ่มนะคุณผู้ฟังได้มีการผลิตชามตราไก่ขึ้นในปี สองพันห้าร้อย ครับหลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ครับได้ก่อตั้งชมรมเครื่องปั้นดินเผาลำปางเพื่อรักษามาตรฐานและราคารวมไปถึงการนำเทคโนโลยีใหม่ๆนะมาใช้ในการผลิตและในปี สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบสอง ครับได้มีการก่อตั้งสมาคมเครื่องปั้นดินเผาลำปางเพื่อเป็นสื่อกลางในการประสานงานกับภาครัฐให้สมาชิกในสมาคมนะครับแล้วก็ผลักดันให้มีการเผยแพร่อุตสาหกรรมเซรามิกสู่สาธารณะมากขึ้นซึ่งปัจจุบันครับลำปางเซรามิกแฟร์เนี่ยเป็นงานแสดงสินค้าที่ได้รับการบรรจุอยู่ในปฏิทินท่องเที่ยวประจำปีของไทยด้วยนะระดับของไทยเลยนะ ก็คือเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวลำปางเป็นอย่างมากเลยทีเดียวซึ่งคุณผู้ฟังนะครับที่สนใจเกี่ยวกับความเป็นมาของชามไก่ลำปางแล้วก็เครื่องปั้นดินเผาอื่นๆของจังหวัดลำปางเนี่ยสามารถมาแวะชมได้นะครับที่พิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดีหรือเข้าร่วมงานแสดงสินค้าลำปางเซรามิกแฟร์นะครับได้ในระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบสองธันวาคมนี้นี่เองอ่าพูดถึงเรื่องของชามตราไก่ครับคุณผู้ฟัง นะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ก็เรียกว่าอยู่คู่กับคนไทยและสังคมไทยเนี่ยมาอย่างยาวนานนะที่นึกถึงว่าสมัยผมจะนึกถึงสมัยเด็กๆเลยนะคุณผู้ฟังที่นะครับเรียนอยู่โรงเรียนนะแล้วก็เวลาไป ซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ต้องมีเรื่องราวของอะไรครับเรื่องราวของชามตราไก่นะจะเล็กจะใหญ่อะไรก็ว่ากันไปนะซึ่งจะมีลวดลายนะที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องราวของภาพวาดนะไก่ที่นะครับดูแลประณีตสวยงามเลยแต่อยู่ที่ว่านะครับ อ่าแต่ละเจ้านะครับแต่ละที่ก็จะรังเอ่อรังสรรค์ชามตราไก่นี้ขึ้นมาอย่างไรนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของไทยเราที่ก็เรียกว่าน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับว่าอย่างน้อยๆนะครับชามตราไก่ก็ได้ขึ้นทะเบียนนะครับเป็น นะก็เรียกว่าอะไรก็เรียกว่าเป็นสิ่งบ่งชี้เลยนะครับ นะเป็นก็เรียกว่าขึ้นทะเบียนก็เรียกว่าขึ้นทะเบียน จี ไอ เลยล่ะนะคุณผู้ฟังนะครับเป็นลักษณะของผลิตภัณฑ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เลยนะคุณผู้ฟังจากกรมทรัพย์สินทางปัญญานะเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมเอ่อสิบสองกันยายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี่ก็คือครบครบรอบเก้าปีไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ นะอย่างน้อยๆก็ยินดีด้วยนะครับกับผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องราวของชามตราไก่นะจากลำปางตรงนี้ด้วยครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองนะครับนะกับ Google ขึ้น Doodle ชามตราไก่จากลำปางนั่นเองนะครับอ่าก็เป็นสิ่งที่คนไทยเรานะคุณผู้ฟังเองก็นะครับอย่างน้อยภาคภูมิใจแหละนะที่ผลิตภัณฑ์ของไทยเรานะความคิดของคนไทยเราได้ขึ้นนะครับบนเว็บไซต์ใน ระดับที่เรียกว่าระดับสากลกันเลยทีเดียวนะครับจาก เว็บไซต์ของ Google นั่นเองนะในเป็นก็ว่าเป็น Google ในประเทศไทยด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับช่วงหน้าครับวิทย์สถานโลกครับมีเรื่องราวนะเกี่ยวกับฟาร์มแนวตั้งครับคุณผู้ฟังซึ่งเป็นเทคโนโลยีการทำเกษตรทางเลือกใหม่แต่จะเป็นทางเลือกใหม่อย่างไรรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปตามกันเลยครับกับวิทย์สถานโลก ช่วงวิทย์สถานโลก มาถึงช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำสัปดาห์ละสองตอนพุธทุกวันพุธและพฤหัสบดีครับอัปเดตกันแบบนี้เลยนะผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้ถ้าไม่อยากพลาดก็กด Subscribe ครับคุณผู้ฟังแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อไม่พลาดรายการโปรดครับสำหรับช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับคุณผู้ฟังนะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการทำฟาร์มแนวตั้งครับคุณผู้ฟังนะเป็นทางเลือกใหม่นะของการทำเกษตรที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยจัดการให้มีผลผลิตและมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับการทำฟาร์มเกษตรแบบแนวตั้งนะคุณผู้ฟังเป็นนวัตกรรมการทำฟาร์มรูปแบบใหม่ครับที่ช่วยให้การทำการเกษตรมีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งการทำเกษตรวิธีนี้เนี่ยมันไม่เพียงเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับพื้นที่ที่มีข้อจำกัดในการเพาะปลูกให้มีพื้นที่เพาะปลูกมากขึ้นเท่านั้นครับแต่ยังเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการรับมือกับวิกฤตการขาดแคลนอาหารของโลกได้ด้วยครับคุณผู้ฟัง ลองมาดูสิครับว่าฟาร์มแนวตั้งของแต่ละประเทศต่างๆเป็นอย่างไรมาเริ่มกันที่ฟาร์มปลูกพืชและเลี้ยงปลาของเพนซิลเวเนียครับคุณผู้ฟังซึ่งบริษัทในสหรัฐอเมริกาครับสร้างฟาร์มแนวตั้งนะ Upward Farms ครับคุณผู้ฟังที่มีขนาด สองแสนห้าหมื่น ตารางฟุตครับซึ่งตั้งอยู่ในรัฐเพนซิลเวเนียครับเพื่อหวังแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหารที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะโดยใช้ของเสียที่ได้จากปลานะครับนำมาทำเป็นปุ๋ยนะคุณผู้ฟังมีไฟประดิษฐ์ช่วยสังเคราะห์แสงและระบบ เอ ไอ ช่วยในการควบคุมอุณหภูมิครับจึงช่วยให้ได้ผลผลิตมากขึ้นบนพื้นที่เท่าเดิมนั่นเองนี่คือฟาร์มแนวตั้งนะครับจากสหรัฐอเมริกาในรัฐเพนซิลเวเนียครับมาต่อกันที่ดูไบครับคุณผู้ฟังดูไบก็สร้างฟาร์มแนวตั้งใหญ่ที่สุดเหมือนกันครับความแห้งแล้งเป็นสำคัญของการเพาะปลูกเลยนะโดยเฉพาะในพื้นที่ทะเลทรายการเพาะปลูกแทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับในทะเลทรายนะคุณผู้ฟังแต่บริษัทเอกชนในดูไบนะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะได้เนรมิตพื้นที่ สามหมื่นหก ร้อยห้าสิบแปด ตารางเมตรนะคุณผู้ฟังให้กลายเป็นนะบัสทานิก้านะคุณผู้ฟังบัสทานิก้าหรือฟาร์มแนวตั้งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหารและพื้นที่เพาะปลูกด้วยการปลูกผักใบเขียวต่างๆนะครับโดยอาศัยระบบ เอ ไอ และระบบ Machine Learning นะครับเข้ามาช่วยควบคุมปัจจัยต่างๆที่จำเป็นสำหรับการเพาะปลูกครับอ่านี่คือฟาร์มแนวตั้งสไตล์ของดูไบนะครับมาดูอีกฟาร์มแนวตั้งหนึ่งนะครับที่เดนมาร์กครับฟาร์มผักเดนมาร์กลดใช้พลังงานครับซึ่งตรงนี้บริษัทสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีการเกษตรในเมืองโคเปนเฮเกนนะประเทศเดนมาร์กครับสร้างฟาร์มปลูกผักแนวตั้งเพื่อลดการใช้พื้นที่เพาะปลูกนะน้ำที่ต้องนำมาใช้เนี่ยสำหรับฟาร์มผักให้น้อยลงครับแล้วก็ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนโดยปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกนะครับก็คือปลูกโดยไม่ใช้ดินนั่นเองนะครับก็น่าจะคุ้นบางท่านน่าจะคุ้นๆกันนะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาจัดระบบหมุนเวียนการใช้น้ำปุ๋ยบำรุงพืชนอกจากนี้ครับยังมีระบบไฟ แอล อี ดี นะคอยให้แสงสว่างกับผักที่ปลูกแทนแสงแดดนั่นเองอ่ะนี่คือตัวอย่างนะครับสำหรับแต่ละประเทศในเรื่องราวของการทำฟาร์มแนวตั้งทั้งรัฐเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกานะครับหรือแม้กระทั่งที่ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับและอีกหนึ่งที่ที่นำเสนอกันวันนี้ก็ที่ เอ่อเมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กนั่นเองนะครับถ้าที่ไทยเรานะครับสนใจก็นะลองดูเป็นไอเดียแล้วก็นำมาต่อยอดนะครับเป็นไอเดียของคนไทยเราเนี่ยแหละนะครับลองมาต่อยอดดูนะสำหรับเรื่องราวของฟาร์มแนวตั้งซึ่งเป็นเทคโนโลยีการทำเกษตรทางเลือกใหม่นั่นเองครับ มาถึงท้ายรายการครับใครที่ฟังกันไม่ทันนะครับนะไม่เป็นไรเลยนะคุณผู้ฟังนะไปฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับนอกจากรับชมคลิปได้แล้วก็สามารถฟังสไตล์ฟังรายการต่างๆแบบนี้นะครับสไตล์ของนะครับหนึ่งภาพบรรยากาศของพอดแคสต์นะหรือไม่ก็เรดิโอออนไลน์นะครับสถานีวิทยุออนไลน์ก็แล้วแต่ที่นะคุณผู้ฟังจินตนาการได้เลยนะผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับถ้าไม่อยากพลาดนะไม่อยากพลาดรายการโปรดก็นะอย่าลืมเข้าไปที่ RMUTP Live นะครับ YouTube แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดรายการโปรดของคุณผู้ฟังเองนะครับของทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครแห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำแบบนี้นะครับอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้นะครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด